ใครจะคิดว่าผักพื้นบ้านที่ดูแสนธรรมดาอย่างเช่นดอกแค มาวันนี้กลับไม่ธรรมดาอีกแล้ว สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY คนโบราณมักจะบอกลูกหลานให้รับประทานแกงส้มดอกแค จะสามารถแก้ไข้หัวลมได้ หรือแม้แต่แพทย์แผนโบราณ ก็นำเอาประโยชน์และสรรพคุณดีๆของดอกแค ไม่ว่าจะเป็นดอก ใบ ต้น ราก มาใช้ดูแลสุขภาพได้มากมาย แทบไม่น่าเชื่อครับว่าดอกแคขาวๆที่ขึ้นอยู่ตามหัวไร่ปลายนา เราสามารถนำมาใช้ในการดูแลสุขภาพได้อย่างน่าเหลือเชื่อ แถมยังเป็นพืชผักสมุนไพร ที่ดีมากๆสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน หรือแม้แต่เปลือกของต้นดอกแค เราก็สามารถนำมาใช้ทำเป็นยาได้สำหรับคนที่ไม่ชอบความขมของดอกแค เรามีวิธีการง่ายๆมาฝากครับ ทุกเรื่องราวของดอกแคถูกสรุปมาแบบสั้นๆ เข้าใจง่าย จบในคลิปเดียว แล้วไปดูรายละเอียดกันเลยครับ หากคุณเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับดอกแคไม่เพียงแต่นำมาใช้ในการประกอบอาหาร แต่กลับมีประโยชน์ต่อร่างกายอีกมากมาย ดอกแคเป็นผักที่มีคุณสมบัติในการต่อต้านความชราได้อย่างดีเยี่ยมครับ เพราะดอกแคและยอดของต้นแค มีสารอาหารที่มีประโยชน์ มีสารสำคัญที่ช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระให้กับร่างกาย ได้แก่วิตามิน A วิตามิน B1 B2 B3 วิตามิน C และเบต้าแคโรทีน คำบอกเล่าของผู้ใหญ่ที่บอกต่อๆกันมาว่า ให้รับประทานแกงส้มดอกแคจะช่วยแก้ไข้หัวลมได้ดี ทางการแพทย์แผนไทย ไข้หัวลมก็คืออาการไม่สบายที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงของการเปลี่ยนฤดูจากฤดูร้อนไปฤดูฝน จากฝนไปฤดูหนาว หรือจากหนาวไปฤดูร้อน ดอกแคไม่ว่าจะเป็นดอกแคบ้านสีขาว หรือว่าแคสีแดง ก็มีประโยชน์ทั้งสิ้น ต้นแคนั้นจะสูงได้ถึง 10 เมตร ใบเป็นใบประกอบรูปไข่ ดอกออกเป็นช่อ ลักษณะคล้ายกับดอกถั่ว กลีบเลี้ยงสีขาว กลีบดอกเจอได้ทั้งสีขาว สีแดงชมพู นอกจากแกงส้มแล้ว คนไทยเรายังนำเอาดอกและยอดอ่อนแคมาปรุงอาหารได้อีกหลายเมนูครับ ทั้งนำมาผัด ลวก และเป็นเครื่องเคียงแก้มกับน้ำพริก ยอดอ่อนและดอกแคเป็นผักพื้นบ้านที่อุดมไปด้วยสารอาหารหลายชนิด นอกจากนั้น ยอดอ่อนและดอกแคก็ยังพบว่ามีธาตุเหล็ก มีวิตามิน B1 B2 B3 ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อร่างกายอีกด้วย ส่วนในตำรายาไทยโบราณ ดอกแคมีคุณสมบัติเป็นยาแก้อาการปวดหัวข้างเดียวหรือว่าไมเกรนได้ดีมาก วิธีกินก็ไม่ต้องปรุงเป็นยาให้วุ่นวาย อยากกินแบบไหนก็หยิบจับมาทำเป็นเมนูกับข้าวได้เลย แค่นี้ก็ถือได้ว่าได้กินสมุนไพรที่ดีแก้อาการไมเกรนได้แล้ว แก้ไข้ลดความร้อน แก้ไข้หัวลม หรือไข้อากาศเปลี่ยน ใช้ใบสดต้มกับน้ำรับประทานเพื่อลดไข้ ใช้ยอดอ่อนจำนวนไม่จำกัด ลวกจิ้มกับน้ำพริก รับประทานแก้อาการปวดหัวข้างเดียว ใช้ดอกที่โตเต็มที่ล้างน้ำ ต้มกับหมูทำบะช่อ 1 ชาม รับประทาน 1 มื้อ รับประทานติดต่อกัน 3-7 วันจะได้ผล ดอกแคนั้นมีสรรพคุณเป็นยาระบายอ่อนๆ ลดความร้อนในร่างกาย ช่วยฆ่าเชื้อ ช่วยในการขับพยาธิได้ดีด้วย นอกจากนั้นยังช่วยในการถอนพิษไข้ แก้ปวดหัว ขับเสมหะ ลดน้ำมูก ดอกแคช่วยลดความร้อนในร่างกาย แก้ร้อนใน ลดอาการอักเสบของเยื่อบุโพรงจมูก รักษาโรคไซนัสอักเสบ แก้อาการคัน และแผลอักเสบ ช่วยฆ่าเชื้อโรค และทราบหรือไม่ ดอกแคนั้นเหมาะมากๆกับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน เพราะช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ แก้อาการใจสั่น ช่วยให้นอนหลับได้สบาย ทำให้ร่างกายเย็น ช่วยในการบำรุงผิวพรรณให้อิ่มน้ำ เนียนนุ่ม ลดริ้วรอย นอกจากนั้นยังช่วยในการบำรุงสายตาเนื่องจากว่ามีเบต้าแคโรทีน ไม่เพียงเท่านั้นยังพบอีกว่าดอกแคนั้นสามารถนำไปสกัดเป็นส่วนผสมของแชมพูสระผม สามารถช่วยลดอาการคันหนังศีรษะ ลดรังแค ช่วยในการป้องกันผมร่วงได้อีกด้วย นอกจากนั้นส่วนของเปลือกของต้นแคสามารถนำมาทำเป็นยารักษาอาการปากเป็นแผล แก้อาการร้อนในจนปากเปื่อย โดยการใช้เปลือกแคชั้นในสุดที่มีสีน้ำตาลอ่อนๆ นำมาเคี้ยว 3-5 นาทีแล้วคายทิ้ง ทำวันละ 2 ครั้ง ไม่เกิน 3 วันก็จะหายจากอาการ สำหรับคนที่ไม่ชอบดอกแค เพราะไม่ชอบความขมนั้น เรามีวิธีการง่ายๆมาฝากครับ ให้แหวกดูข้างในจะเห็นเกสรของดอกแคเป็นก้านยาวสีขาว ตรงปลายมีเกสรสีเหลือง เราก็หักส่วนที่เป็นเกสรสีเหลืองทิ้งไปครับ ไม่งั้นจะขม เวลานำไปทำเป็นอาหาร ถ้าเกิดว่าดอกแคอ่อนๆ กลีบยังไม่บานก็ไม่ต้องเอาออกก็ได้ครับ เราแค่แหวกดอกแล้วเด็ดส่วนที่เป็นสีเหลืองทิ้งไปอย่างเดียวก็พอ แต่อย่างไรก็อย่าลืมแหวกกลีบดูหนอน เพราะมันชอบเข้าไปอยู่ตามซอกกลีบดอกครับ ถ้ามีแสดงว่าเป็นดอกแคที่ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงแน่นอน เสร็จแล้วก็นำมาแช่น้ำล้างน้ำให้สะอาด พร้อมนำไปปรุงเป็นอาหาร ดอกแคพืชริมรั้วที่หลายคนมองข้าม แถมมีสรรพคุณครอบจักรวาลเลยทีเดียว แล้วไม่ใช่แค่ดอกแคเท่านั้นที่มีคุณค่า เพราะทั้งต้นใบเปลือกราก ก็ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายเราด้วย เมนูถัดไปลองหาดอกแคมาทำอาหารรับประทานกันบ้างนะครับ หรือหากใครที่มีพื้นที่ข้างๆบ้าน หาต้นแคมาปลูกไว้สักต้น ก็ดีไม่น้อย ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่าท่านเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับที่ชอบรับประทานดอกแคเป็นประจำ หรือว่านำเอาดอกแคมาปรุงเป็นอาหารอะไรที่ท่านชื่นชอบ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ แล้วก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายมาฝากท่านทุกวัน สำหรับวันนี้ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ